ใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยเยจะโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
รำคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายโยนซ้ายย้ายขวาเพลินคลายคนทันคลอควันคลอยฟ้าไปค้างไปคาสุขาวดีสวรรค์สงกรานต์แสนสนานสนุกรำแล้วเป็นสุขทุก
วันนี้แป้นน้อยพาทุกท่านมาอยู่ที่นี่เลยค่ะ ศูนย์ปฏิบัติการวิจัยและเรือนปลูกพืชทดลอง ศูนย์วิจัยและบริการวิชาการของคณะเกษตรกำแพงแสน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะเข้าไปรับชมขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ ข้างใน แต่ก่อนอื่นค่ะ กดติดตามกด subscribe นะคะ ติดตามรายการเกษตรนำกระแสในช่อง YouTube ของศูนย์ส่งเสริมและฝึกอบรมการเกษตรแห่งชาติไว้นะคะ รับรองท่านจะไม่พลาดสาระดีๆแน่นอนค่ะค่ะ ตอนนี้นะคะ แป้นน้อยก็อยู่กับผู้เชี่ยวชาญที่จะมาแนะนำเรื่องของการทำน้ำอบน้ำปรุงให้เราได้ทราบกันแล้วค่ะ ขอแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับอาจารย์ภัคพรสารลาลัย นักวิจัยชำนาญการ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ในเรื่องของการทำน้ำอบน้ำปรุง ซึ่งมันใกล้เทศกาลสงกรานต์แล้วล่ะ แป้นน้อยก็เลยอยากรู้ว่ามันมีวิธีการทำยังไงบ้างค่ะอาจารย์
ค่ะสำหรับน้ำอบน้ำปรุงเราจะเห็นว่าจะมีการพูดต่อเนื่องกันนะคะแต่จริงๆแล้วทั้งสองตัวเนี้ยไม่เหมือนกันเลยนะคะในเรื่องของความเข้มข้นเนี่ยน้ำอบเนี่ยจะเหมือนเป็นเหมือนแป้งโคโลนค่ะก็คือกลิ่นหอมละมุนละมุนกลิ่นอ่อนๆไม่ได้แบบรุนแรงหรือฉุนมากแต่ถ้าเป็นน้ำปรุงเนี่ยจะเป็นเหมือนน้ำหอมค่ะก็คือจะกลิ่นค่อนข้างแรงโดยตัวลักษณะการทำเนี่ยถ้าเป็นน้ำอบเนี่ยจะมีตัวทำละลายเป็นน้ำเท่านั้นแต่ถ้าน้ำปรุงเนี่ยจะมีส่วนประกอบของแอลกอฮอล์ด้วยซึ่งเวลาเราฉีดเนี่ยมันจะช่วยกระจายกลิ่นแล้วก็ติดทนนานด้วยค่ะ
อืม ค่ะ อืม ถ้าอาจารย์พูดอย่างนี้เนี่ยแป้นน้อยกำลังคิดถึงว่าน้ำปรุงมันก็เป็นเหมือนแบบน้ำหอมจากธรรมชาติใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่เลยใช่ค่ะเป็นน้ำหอมที่มีกลิ่นสมุนไพรหรือดอกไม้ไทยๆด้วยช่วงเนี้ยใกล้เทศกาลสงกรานต์เราก็เลยคิดว่าน่าจะทำเป็นน้ำอบไทยเพราะว่าจะใช้มากในช่วงเทศกาลสงกรานต์ไม่ว่าจะเป็นพิธีสรงน้ำพระรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะคะอันนี้จะใช้มากเลย
อ๋อ อืม ค่ะ ค่ะ อาจารย์ขาแต่ว่าตัวน้ำอบอะจริงๆแล้วอะในท้องตลาดมันก็มีขายอยู่ตั้งเยอะตั้งแยะ
การที่เราทำเองเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องใส่สารกันเสียเพราะเราทำแล้วเราก็จะใช้เลยมันก็จะเก็บได้ชั่วระยะเวลาหนึ่งประมาณสองสัปดาห์ถึงหนึ่งเดือนเราสามารถที่จะคิดสูตรหรือว่าคิดกลิ่นที่เราต้องการได้คือโดยปกติคนเราเนี่ยจะสามารถรับกลิ่นได้สามระดับก็คือระดับบนระดับกลางแล้วก็ระดับล่างสมมุติว่ามีของมาหอมๆแล้วเราดมกลิ่นเนี่ยแน่นอนกลิ่นระดับบนซึ่งเป็น
อ๋อ ค่ะ อืม
top note มันจะเข้าสู่จมูกเราก่อนถ้าเป็นน้ำอบไทยนะคะกลิ่น
อ๋อ
top note ก็จะเป็นกลิ่น มะกรูดแล้วก็พิมเสน แต่สักพักหนึ่งเราจะเริ่มได้กลิ่นระดับกลาง ก็คือเป็นกลิ่นดอกไม้ต่างๆแล้วต่อไปที่มันจะแบบฝังลึกหรือว่าอยู่ในใจเราก็คือกลิ่นระดับล่าง
อืม
ก็คือ base note ก็จะเป็นกลิ่นพวกชะลูดจันเทศกำยานต่างๆ ที่อยู่ในน้ำอบ
ค่ะ
ซึ่งเวลาที่เราจะทำเป็นสูตรของเราอะค่ะ ขอแนะนำว่ากลิ่นที่เป็นระดับบนกับระดับล่างเนี่ย มันจะเป็นเหมือนเอกลักษณ์ของน้ำอบไทย เพราะฉะนั้นเราอาจจะมีการปรับเปลี่ยนได้นิดหน่อย แต่อย่าปรับเปลี่ยนจนเสียเอกลักษณ์ของความเป็นน้ำอบ
โอเค ชักน่าสนใจแล้วสิคะ ถ้าสนใจแล้วอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูวิธีการทำกันดีกว่า สำหรับขั้นตอนแรกของการทำน้ำอบอะค่ะอาจารย์คะมันมีขั้นตอนยังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะ สำหรับน้ำอบไทยนะคะ โดยปกติก็จะมีทั้งหมด ห้า ขั้นตอนด้วยกันนะคะ อย่างแรกก็คือการทำน้ำลอยดอกไม้หรือทำน้ำให้มีกลิ่นดอกไม้
อืม
ขั้นที่สองก็คือเป็นการชงน้ำอบค่ะ
ค่ะ
การร่ำกำยาน ร่ำเครื่องกำยานต่างๆ แล้วก็ต่อด้วยร่ำเทียนหอมหรือเทียนอบ
อ่ะ อื
ค่ะ แล้วขั้นสุดท้ายก็คือจะเป็นขั้นการปรุงน้ำอบที่จะมีการใส่แป้งต่างๆเดี๋ยวเราจะทำให้ดูแต่ละขั้นตอนเลยค่ะ
ม อ๋อ ได้ค่ะอาจารย์
เริ่มจากขั้นแรกนะคะ เป็นการทำน้ำลอยดอกไม้ค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีเป็นโถที่ฝาปิดสนิทเพื่อไม่ให้กลิ่นมันฟุ้งออกไป เราต้องการให้กลิ่นอยู่ในน้ำของเรา
อืม
อย่างที่สองก็คือน้ำสะอาด หรือถ้าใครไม่มีเลยเนี่ยอยากจะใช้เป็นน้ำประปา เดี๋ยวนี้ก็สามารถใช้ได้ แต่ว่าให้เปิดทิ้งไว้หนึ่งคืนให้กลิ่นคลอรีนเนี่ยมันระเหยไปให้หมดก่อน ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน
อ๋อ
ส่วนสำคัญเลยก็คือดอกไม้ที่เราจะเอากลิ่นมาอยู่ในน้ำของเรา
ดอกไม้
ซึ่งเราสามารถเลือกดอกไม้ที่เราชอบ
อืม
แต่ว่ามีเทคนิคอีกอันนึงก็คือถ้าดอกบางชนิดเนี่ยสามารถลอยน้ำแล้วก็คือกลิ่นก็คือระเหยหรือว่าออกมาได้เลย
ค่ะ
แต่บางตัวอย่างเช่นดอกกระดังงา
อ้อ
เราจะเห็นว่ามันจะมีคำกล่าวว่ากระดังงาลนไฟ ก็คือดอกกระดังงาเนี่ยจะต้องให้ความร้อนกับเขาก่อน
อืม
กลิ่นมันถึงจะระเหยออกมาได้ อันนี้เรามาดูวิธีการทำเลยนะคะ ก็เริ่มจากเอาน้ำสะอาดนะคะ
ได้ค่ะ
ใส่ในโหลของเรานะคะ
ได้ค่ะ วันนี้ก็จะได้ผู้ช่วยมาอีกหนึ่งท่านนะคะ เป็นพี่นีค่ะ ปริมาณน้ำเราต้องเอ่อมีการเขาเรียกว่ามีปริมาตรหรือมีจำนวนที่จำกัดไหมคะอาจารย์
โดยปกติก็คือจะไม่ให้เต็มเกินไปนะคะ ประมาณหนึ่งในสามหรือว่าประมาณเกือบครึ่งก็ได้ค่ะ เพื่อให้มันมีพื้นที่ที่กลิ่นมันจะอบอวลได้หรือมันระเหยอยู่ในนี้ได้ค่ะ
อ๋อ
ทีนี้เราก็เลือกดอกไม้ใส่ได้เลยค่ะ ทีนี้เทคนิคก็คือถ้าดอกไหนที่มียาง เราจะไม่ใส่ลงไปในน้ำ เพราะว่า
ดอกไม้ที่มียาง
อย่างเช่นดอกลีลาวด
อ๋อที่เราเด็ดมามันจะมีเป็นน้ำขาวๆ
ีดอกรักใช่
ยางขาวๆอืม
ใช่ เราจะใส่ในภาชนะแล้วก็ลอยลงไปค่ะ
อ๋อ จะไม่ให้โดนน้ำโดยตรง โอเค
ใช่ค่ะ เลยนะคะ
ใส่เยอะใส่น้อยแค่ไหนอะคะอาจารย์
เราก็จะไม่อัดแน่นมากค่ะ ถ้าเป็นประเภทที่มียางเราก็จะใส่เป็นขันหรือเป็นถ้วยอะไรที่มันสามารถลอยน้ำได้ลอยข้างในเพื่อไม่ให้ยางมันหล่นลงไปในน้ำค่ะ
เอา อ๋อ ค่ะ
คือดอกไม้เนี่ยจะส่งกลิ่นหรือว่าจะมีกระบวนการเก็บแตกต่างกัน อย่างเช่นมะลิเนี่ยจะต้องเก็บตอนเช้าถึงจะได้กลิ่นหอมแล้วก็ปิดฝานะคะ การลอยดอกไม้ปกติเราจะลอยตอนเย็นค่ะ เพราะว่าดอกไม้ต่างๆเนี่ยจะส่งกลิ่นหรือกระจายกลิ่นได้ดีในช่วงตอนกลางคืน พอทิ้งไว้ตอนเย็นเราใส่ไปเสร็จละทิ้งไว้หนึ่งคืน
อืม
ตอนเช้าเราก็มาตักออก เราจะไม่ทิ้งข้ามวันนะคะ
ค่ะ
เพราะว่ามันจะเกิดการช้ำหรือว่าเกิดน้ำเหมือนมีกลิ่นที่ช้ำๆหรือกลิ่นบูดๆได้
อ๋อ อ๋อ ๆ โอเค
ค่ะ พอตอนเช้าเราตักออกเราก็จะทิ้งไว้แบบนี้ พอตอนเย็นอีกวันหนึ่งเราก็สามารถใส่ชนิดใหม่ หรือว่าดอกชุดใหม่ลงไป
อืม
เราจะทำอย่างนี้ค่ะ ประมาณ สามถึงเจ็ด ครั้งขึ้นอยู่กับชนิดของดอกไม้ ถ้าเป็นกระดังงาอันนี้เราจะทำกระดังงาลนไฟให้ดูนะคะ
ได้ค่ะ
กระดังงาเป็นพืชที่หอม แต่ว่าจะหอมต่อเมื่อเราได้รับความร้อนค่ะเพราะฉะนั้นจะต้องมีการลนไฟค่ะ
อ๋อ ต้องลนเฉพาะตรงขั้วมันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตรงโคนมัน
ตรงกระเปาะ หลังจากที่เราทำน้ำลอยดอกไม้ได้แล้วนะคะ ต่อไปก็จะเอาดอกไม้ออกนะคะ ให้เหลือแต่น้ำนะคะ ซึ่งการเอาออกอาจจะเป็นการตักก็ได้ หรือเป็นการกรองก็ได้นะคะ ซึ่งวันนี้จะทำการกรองนะคะ ผ่านผ้าขาวบางนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ที่รองรับแล้วก็ผ้าขาวบาง อาจจะมีกระชอนช่วยรองผ้าขาวบางอีกทีหนึ่งนะคะอ่าแต่ก่อนที่เราจะไปทำการชงน้ำอบนะคะ ตอนนี้กลิ่นมันอาจจะอวนอยู่ข้างบนด้วยนะคะ จะมีการโกรกน้ำนะคะ ซึ่งปกติอาจจะใช้เป็นกระบวยเนาะสมัยก่อน เดี๋ยวนี้เราไม่มีเราก็อาจจะใช้เป็นตัวกระบวยพลาสติกหรือกระบวยสแตนเลสก็ได้นะคะ เพื่อที่จะให้กลิ่นเนี่ยจากที่มันลอยอยู่ข้างบนเนี่ยไปอยู่ที่น้ำนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะเอาน้ำลอยดอกไม้นะคะ มาต้มให้เดือดนะคะ เวลาน้ำเดือดๆอะค่ะ มันจะสามารถดึงเอากลิ่นออกมาได้ดีกว่าน้ำที่เย็นๆแบบนี้นะคะ ตอนนี้ถ้ารอน้ำเดือดแล้วจะมีอุปกรณ์หรือวัสดุที่เราจะใช้อีกก็จะมีใบเตยนะคะ อันนี้จะเป็นผงจันเทศค่ะ เป็นเป็นเหมือนเปลือกไม้นะคะ แล้วก็ชะลูดค่ะ จันเทศนี้จะมีตัวน้ำมันหอมระเหย หรือตัวน้ำมันอยู่ในตัวของมันจะช่วยทำให้บำรุงผิวพรรณทำให้ผิวนุ่มด้วยนะคะ ส่วนชะลูดเนี่ยจะเป็นตัวที่เหมือนช่วยฆ่าเชื้อหรือขับสารพิษออกมาค่ะ หลังจากน้ำเดือดเราก็จะเริ่มใส่ จันเทศแล้วก็ชะลูดนะคะ
มีปริมาณที่ต้องใส่ไหมคะอาจารย์
อันนี้ขึ้นอยู่กับเราเลย แต่ถ้าเป็นปริมาณที่แนะนำอะค่ะ ก็จะประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อย่างอันเนี้ยน้ำสองลิตรก็คือ สองพัน มิลลิลิตร นะคะ เราก็ใส่ชะลูดสักประมาณ ยี่สิบ กรัมก็ได้ค่ะ
อืม
ส่วนจันเทศก็จะเป็นครึ่งหนึ่งของชะลูด เราก็จะใส่ประมาณ สิบ กรัมค่ะ
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับสูตรของเราด้วย ถ้าเราต้องการให้สีเข้มเราก็ใส่เพิ่มมากยิ่งขึ้น ถ้าอย่างจันเทศเนี่ยค่ะ กิโลละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ก็ค่อนข้างราคาสูงอยู่ค่ะ
โอ้ ค่ะ
หลังจากใส่ชะลูดแล้วนะคะ เราก็รอให้เดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็ใส่ใบเตยลงไปหลังจากที่ใส่ใบเตยลงไปแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็จับเวลาต่ออีก ห้า นาทีนะคะ เราก็จะได้น้ำอบของเราที่เราปรุงเสร็จแล้วนะคะ หลังจากครบ ห้า นาทีแล้วนะคะ เราก็จะกรองเอาส่วนส่วนที่เป็นกากต่างๆเอาออกนะคะ เราก็จะได้น้ำอบที่พร้อมจะเข้าสู่กระบวนการร่ำต่อไปค่ะ
ค่ะ เมื่อสักครู่เราผ่านกระบวนการปรุงน้ำเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้
ใช่ค่ะ
เรามาอยู่กับอีกท่านหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้มีวิทยากรท่านใหม่มาค่ะ อาจารย์เตยนะคะ
ค่ะ
กับน้องนี้นะคะ ที่จะมาช่วยแป้นน้อยนะคะ สอนแป้นน้อยอีกนิดนึง หลังจากที่เราผ่านกระบวนการปรุงน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะอาจารย์ค่ะ แล้วมันมีขั้นตอนยังไงต่อกว่าที่แป้นน้อยจะได้น้ำอบเอาไปใช้
ขั้นแรกหลังจากที่ได้น้ำอบที่ผ่านการต้มแล้วนะคะ
อืม
เราก็จะมีการร่ำกำยาน
ค่ะ ค่ะ
กำยานเนี่ยจริงๆมันจะเป็นยางนะคะ ยางจากต้นไม้ ถ้าบ้านใครที่จุดธูปบูชาเทพต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืมๆ
ก็จะเป็นกลิ่นแนวๆนั้นนะคะ อันนั้นก็จะเป็นกำยานที่เป็นยางไม้ผสมกับไม้หอมมาแล้วค่ะ
โอเค
ก็จะมีการปรุงกลิ่นมาแล้วค่ะแต่ว่าตัวกำยานจริงๆเนี่ยกลิ่นมันก็จะไม่ได้ชัดขนาดนั้นค่ะ
ได้ค่ะ อืมค่ะ อืมค่ะ
ก็ตัวภาชนะที่ใช้ก็จะเป็นภาชนะที่มีฝาปิดเหมือนกันนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราใช้เป็นโถแก้ว
อ๋อ
เพื่อที่จะได้ให้ทุกคนเห็นกระบวนการในการทำ
ได้
แต่ว่าในการร่ำเนี่ยค่ะ เราจะต้องทำให้ตัวอันนี้เรียกว่าตะคันนะคะ ซึ่งต้องทำให้ตัวนี้ร้อนร้อนแบบร้อนมากเลยนะคะ
อืม
อาจจะทำให้แก้วแตกได้ ดังนั้นถ้าเกิดว่าไปทำเองที่บ้านนะคะ ก็แนะนำให้เป็นหม้อเคลือบ
อืม
จะต้องมีฝาปิด
อ๋อยังไงก็ต้องมีฝาปิดเพื่อที่จะให้ควันมันอวนอยู่ข้างในอ๋อ
ใช่เพราะว่า ข้างในแล้วก็กลิ่นหอมจะได้ไม่ไม่กระจายออกมาข้างนอกเนาะ
โอเค
อ่ะทีนี้มาดูขั้นตอนแรกนะคะ
ได้ค่ะ
เราก็จะนำน้ำที่เราเตรียมไว้ในในขั้นตอนที่แล้วเนาะ
ค่ะ
เอามาใส่ในในโหลแก้วนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็น้ำประมาณหนึ่งลิตรค่ะ อันนี้
หนึ่งลิตรนะคะโอเคค่ะ
ค่ะ แล้วก็ จะมีอุปกรณ์อีกสองชิ้นนะคะ
ค่ะ
ก็คือ ก็คือจะมีแท่นที่ใช้วางตัวตะคันนะคะ อันนี้เรียกว่าตะคันนะคะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ตัวแท่นเนี่ยตามประเพณีหรือว่าตามการทำน้ำหอมจริงๆเนี่ยจะจะเป็นเป็นดินเผาเหมือนกัน ก็คือจะเป็นลักษณะเนื้อแบบนี้เหมือนกันนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งจะเรียกว่าทวน เราก็จะใช้อุปกรณ์ที่สามารถทดแทนกันได้เนาะเราก็ใส่ตัวนี้ลงไปตรงกลางนะคะ
อ๋อ ได้ค่ะ ท่านผู้ชมคะไม่จำเป็นที่จะต้องซื้ออันนี้ตามนะคะเราเอาไปเผาเตาถ่านธรรมดาได้แค่ทำให้ตะกันมันมีความร้อนนะคะโอเคค่ะเชิญค่ะ
อ่าไม่ต้องนะคะ ก็เดี๋ยวเผาไว้สักครู่นะคะ
ได้ค่ะ
ทีนี้มาดูส่วนประกอบ อันนี้ก็จะเป็นกำยานนะคะ
ค่ะ
อ่าอันนี้เป็นน้ำตาลทรายแดง ตัวที่สองเป็นน้ำตาลทรายแดง
อะฮะ ค่ะ
ตัวที่สามเป็นไม้จันเทศนะคะ
อ๋อ
แล้วก็เป็นจะเป็นผิวมะกรูด
ค่ะ
นะคะ แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นขี้ผึ้ง
ขี้ผึ้ง
ขี้ผึ้งนะคะเอามาใส่ร่วมด้วย
ค่ะ
อันนี้ก็คือเตรียมไว้ให้ชมแล้วนะคะ สำหรับน้ำหนึ่งลิตรเนี่ย
อ๋อ อย่างละหนึ่งกรัมหมดเลย
อย่างละหนึ่งกรัมค่ะ เท่าๆกันหรือว่าถ้าใครแบบไปทำเองแล้วเพิ่มปริมาณน้ำขึ้น
อ๋อเท่าเท่ากัน
ก็อาจจะเพิ่มสัดส่วนขึ้น เราก็จะผสมส่วนประกอบทุกอันเนี่ยเข้าด้วยกัน
ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ค่ะค่ะ ใส่ไม่ครบก็ได้แล้วแต่เรา
แต่ว่าตัวหลักๆต้องมี
ต้องมีกำยาน กำยานมะกรูดนะคะ เป็นร้านที่ขายสมุนไพรค่ะ ก็จะหาซื้อได้
เอ่อ ขี้ผึ้งนี้เอาใส่ไปทำอะไรอะคะอาจารย์
ขี้ผึ้งก็จะช่วยดึงกลิ่น สิ่งที่จะสามารถ ดึงกลิ่นออกมาได้ดีเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นสารประเภทน้ำมัน ขี้ผึ้งก็จะช่วยทำให้กลิ่นมันชัดขึ้นมากขึ้นค่ะ
อืม ค่ะ
ก็คือเราก็จะหยิบตัวตะคันเนี่ยนะคะ ไปวางลงบนทวนเนาะที่เราใส่ไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวนี้ให้น้องนิวางให้ดู
อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย โอเค
อ่าหลังจากนั้นเราก็จะเอากำยานแล้วก็ส่วนผสมต่างๆที่เรา
ผสมไว้แล้วอา
คลุกเอาไว้แล้วนะคะ โรยลงไปบนตะคันนะคะ
อ๋อ
ตะคันที่ร้อนเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวกำยานแล้วก็ส่วนผสมเนี่ย มีเป็นควันขึ้นมาก็คือเป็นควันหอมขึ้นมา
เป็นควันขึ้น
แล้วก็ปิดฝาค่ะทีนี้
อ๋อ ปิดฝาไว้
ก็ระยะเวลาในการอบ ห้าถึงสิบ นาที ตามประเพณีที่ทำกันเนี่ยก็จะไม่ได้อบรอบเดียว
อือฮึ
ส่วนใหญ่ก็จะอบเป็นเลขคี่ ก็คืออาจจะเป็น
อืม
หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด
ค่ะ
รอบนะคะ ก็แล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะได้กลิ่นหอมที่มันชัดขึ้นเข้มขึ้น เราก็เพิ่มจำนวนรอบ หรือว่าถ้าเราอยากได้กลิ่นหอมอ่อนๆ
อืม
เราก็ใช้ รอบในการอบร่ำกำยานเนี่ยน้อยๆ
โอเค
ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเป็นการร่ำเทียนอบนะคะ
ค่ะ
อันนี้จริงๆเราจะต้องมีตะคันเพื่อที่จะมาเปลี่ยนนะ
อืม
แต่ว่าวันนี้เราก็จะใช้ตะคันอันเดิมนะคะ
อืม โอเค
จุดเทียนโดยที่ให้ไฟต้องรอให้ไฟเนี่ย
ค่ะ
ไหม้ตัวเนื้อเทียนก่อนนะคะ
อืม
แล้วเราค่อยดับไฟให้มันเกิดควัน แล้วเราค่อยเอา ค่อยเอาตัว เทียนเนี่ยค่ะใส่วางลงไปบนตัวตะคัน
ค่ะเริ่มร้อนแล้วค่ะ เริ่มร้อนแล้วค่ะ เริ่มร้อน เริ่มร้อน หลังจากนั้นเราก็ปิดฝาเลย
ปิดฝาเลย
เพื่อให้ควันของ อ่า เทียนอบเนี่ยมันอยู่ข้างใน
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะ ต่อหนึ่งรอบ
อ๋อ
แต่ว่าจำนวนรอบในการในการร่ำเนี่ยก็จะเป็นจำนวนเลขคี่เหมือนกัน
ค่ะ อืม
ขั้นตอนนี้เราก็จะมาปรุงน้ำอบกันนะคะ เราก็จะมาโกรกน้ำเพื่อให้ความหอมหรือว่าควันที่อยู่รอบๆอยู่ด้านบนของน้ำเนี่ยค่ะ
ค่ะ
แทรกซึมเข้าไปในเนื้อของน้ำอบนะคะ
อ๋อ
เราก็จะโกรกหลักเลยเนี่ยเราก็จะใช้แป้งหินนะคะ
อืม
แป้งหินร่ำหรือว่าอาจจะเรียกว่าแป้งหินแร่ก็ได้นะคะ
ค่ะ
แป้งหินเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ผสานกลิ่นให้มันมีความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้น รวมทั้งช่วยดูดซับกลิ่นของน้ำมันหอมระเหยที่เราจะใช้นะคะ
อืม ค่ะ
อ่ะส่วนที่สองก็จะเป็นน้ำมันหอมระเหย
ค่ะ
หรือหรือว่าน้ำหอมนะคะ แต่สำหรับแบบเราซึ่งสามารถสกัดน้ำมันหอมระเหยได้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีขายด้วยอ่ะ
อืม <clears throat> ค่ะ
วันนี้เราจะใช้เป็นน้ำมันหอมระเหยจำปีค่ะ สกัดจากดอกจำปี
อ๋อ
วันนี้เราจะใช้น้ำมันอันนี้กันนะคะขั้นตอนแรกเนี่ย้ก็จะเป็นการ
ได้ได
อ่าบดแป้งหินนะคะ
ค่ะ
อัตราส่วนที่ใช้ก็คืออันนี้ อันนี้ชั่งมาแล้วนะคะ แป้งหิน ยี่สิบห้ากรัม
ยี่สิบห้ากรัม
อ่าค่ะ แป้งหินเนี่ยก็จะมีลักษณะเบาแล้วก็บดไม่ยากนะคะ
ค่ะ สามารถหาซื้อได้ที่ไหนอะคะอาจารย์ถ้าเป็นตัวนี้
แป้งหินก็จะเป็นร้านสังฆภัณฑ์ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะใส่ส่วนประกอบที่สองเนาะก็คือพิมเสนเราก็จะใส่เข้าไปในแป้ง แล้วก็บดผสมกันเลย พิมเสน ศูนย์จุดห้า กรัมค่ะ ส่วนประกอบต่อไปก็คือเป็นผิวมะกรูดบดเนาะ ผิวมะกรูดแห้งบดนะคะ อันนี้ก็จะ ศูนย์จุดห้า กรัมเช่นเดียวกันค่ะ พอเราจะผสมตัวน้ำมันหอมระเหยนะคะ เราก็จะมาใช้เป็นช้อนคนผสมแทนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะใช้น้ำมันหอมระเหยจำปีนะคะ จำนวน หก หยด ถ้าเราไม่มีน้ำมันหอมระเหย เราก็สามารถที่จะเอาดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมนะคะ ไปตากลมให้แห้งนะคะ แล้วก็เอามาบดผสมเข้าไปด้วยก็ได้ค่ะ พอเราผสมตัวน้ำมันหอมระเหยให้เข้ากับแป้งแล้วนะคะ ก็จะมา เติมตัวมัสตัวช่วยในการตรึงกลิ่นนะคะ ให้กลิ่นเนี่ยคงทนอยู่ในน้ำอบของเราได้นานยิ่งขึ้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการที่เราผสมตัวน้ำอบให้ตักน้ำอบไม่ต้องเยอะนะคะ อาจจะทัพพีหนึ่งหรือว่ากระบวยหนึ่งเพื่อที่จะ ผสมแป้งให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ อ่าหลังจากที่เราคนผสมแป้งกับน้ำอบให้เป็นเนื้อเดียวกันแล้วเนี่ย เราก็เทตัวแป้งนะคะ ใส่เข้าไปในในน้ำอบ ที่เราเตรียมไว้ อ่าหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มากวนผสม ในกระมังอีกทีหนึ่งเพื่อที่ กลิ่นที่เราปรุงไว้เนี่ยจะได้ มีความสม่ำเสมอนะคะ ทั่วทั่วกันนะคะ ถ้าที่บ้านใครมีงานรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ ก็สามารถที่จะใช้น้ำอบที่เราเตรียมเนี่ย ไปใช้ในงานได้เลยนะคะ หรือว่าเราอาจจะหาดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมมาลอยเพิ่มความหอมให้กับน้ำอบ ท่านใดจะทำเพื่อที่จะจำหน่ายเนี่ยก็สามารถที่จะกรอกน้ำอบที่เราเตรียมเสร็จแล้วเนี่ยลงขวดได้
สุดท้ายนี้นะคะแป้นน้อยอยากให้ทางอาจารย์จุ๋มช่วยฝากกิจกรรมหรือเอ่อบริการของที่นี่ไว้นิดนึงค่ะเผื่อว่าทางท่านผู้ชมสนใจจะได้ติดต่อมาบ้างค่ะ
ค่ะทางศูนย์ปฏิบัติการวิจัยและเรือนปลูกพืชทดลองของเรานะคะนอกจากจะทำงานวิจัยแล้วนะคะยังให้บริการวิชาการถ่ายทอดองค์ความรู้แล้วก็บริการวิเคราะห์ด้านต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นวิเคราะห์คุณภาพน้ำทางเคมีทางกายภาพนะคะวิเคราะห์ทางด้านจุลินทรีย์วิเคราะห์คุณภาพของดินองค์ประกอบทางเคมีโลหะหนักนะคะให้บริการขยายพันธุ์พืชด้วยการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเอ่อเทคโนโลยีเมล็ดพันธุ์ต่างๆนะคะแล้วก็รวมถึงการวิเคราะห์องค์ประกอบทางเคมีแล้วก็สารสำคัญของพฤกษเคมีของสมุนไพรและพืชต่างๆค่ะแล้วก็สุดท้ายนะคะก็จะมีในเรื่องของการสกัดสารแล้วก็สกัดน้ำมันหอมระเหยรวมถึงพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆด้วยค่ะ
อืม โอเคค่ะเพราะฉะนั้นนะคะท่านใดที่สนใจนะคะเรื่องต่างๆเหล่านี้ทางที่อาจารย์จุ๋มได้พูดมานะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะก็คงจะหมดเวลาแล้วนะคะ อยากให้ทุกท่านนะคะได้กดติดตามกด subscribe ไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสาระดีๆนะคะ ในเพจ Facebook หรือ YouTube ของศูนย์ส่งเสริมและฝึกอบรมการเกษตรแห่งชาติค่ะสำหรับวันนี้แป้นน้อยคงต้องลาไปก่อนแล้วสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ไว้รอติดตามกันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ